หลอกทั้งหมู่บ้านเลยท่านผู้ชมครับผมอ้าวเย่ ตอนนี้ชาวบ้านแตกตื่นทั้งหมู่บ้านเลยครับโอ้โหย
เฮ้ยไอ้ยิว
โอ้โหยโอ้โหยชาวบ้านโอ้โหย เฮ้ย
รอด้วย
โอ้ยมาเร็ว ลูกสาว
โอ้เย่
ลูกสาว
เอ้าไอ้
ไอ้เหี้ยเอา ไอ้ไอ้ห่าลูกเต้าเล่าใครไปติดมือกูมาวะเนี่ย เฮ้ย
ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองชาวบ้านสาม ชาวบ้านสี่ เอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย ไอ้ไอ้เหี้ยหมู่บ้านเรามีโรฮิงญาด้วยวะ
กูกูไม่รู้จะตกใจตัวไหนก่อนเลย
ทำไมหมู่บ้านเรามีโจรใต้อยู่เนี่ย
โอ้ยแต่ละคน แต่เดี๋ยวก่อน
ดีดี
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
ออกจากนี้เหรอ
มันนึกจะออกก็ออกนาก็ไม่แต่งเอลิเกมักง่าย เฮ้ย
ยังหนีอยู่เลยครับ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเอา
เฮ
โอ้ยตูดงอนมาก
้ย
เฮ้ย
เฮ้ย สุดท้ายครับเฮ้ย
เอา เละเทะแล้วบ้านกูเละเทะแล้ว
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยอะไรวะเละเทะ
อีนี้สงสัยจะตกใจนะตัวเองว่ะ
เมื่อกี้ เอาเอาความในใจกูเลยนะ ความในใจกูเลยนะ
ยังไงยังไงพ่อ
เฮียอะไรกันเนี้ย ชิบห้าวิ่งมาได้ตั้งนานมาล้มหน้ากูเนี้ย โอ้บ้านกูแต่ละคนที่ทั้งนั้นเฮ้ย
เพราะ
เรามากันคนหรือเปล่าเอ้ยอีอีสี่อยู่กับกูไหมเนี่ย
อยู่กูอยู่ข้างๆมึงเนี่ย
ลูกสาวอยู่กับกูอยู่กับพ่อไปลูก
เนี่ย อยู่จ้า
เรามากันกี่คนไว้สิ
มากันเจ็ดคน
เออนับให้ดีเพื่อมีคนใดคนหนึ่งฆ่าหายไปเราจะได้รู้
เออ
นอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดไม่ใช่พวกเราแล้วจัดการหนึ่ง
สอง
สาม
ห้า
หก เจ็ด
เอาไอ้มึงนับซ้อนซ้อนไอ้จัดการนี้จัดการนี้จัดการนี้
ใครเจ็บก็ต้องโดนนะครับ
เฮ้ยพวกเรา กลับมาแล้วมาแล้ว
ไป อ้าวเย้